สำหรับ part นี้นะครับหลังจากที่สัญญากันไว้ว่าผมจะไปฟาร์มเงินมาก่อนแล้วก็เอาเงินมาแต่งรถนะครับเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เป้าหมายใหม่ของเราก็คือเราต้องไปร่วม นี่ครับ กิจกรรมของนี่ครับ เอนานะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะต้องมีมันจะได้ในค่า เขาเรียกว่า rep gain นะครับหรือค่าชื่อเสียงเนี่ยประมาณ 3,104 rep นะครับแล้วก็เงินรางวัลอีก 14,000 แต่ว่าตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าค่าพลังของรถเราเนี่ยมันอยู่ที่ 129 นะครับแต่ว่าที่เขาต้องการคือ 140 แล้วก็ rep เนี่ยต้องเลเวล 7 ซึ่ง เดี๋ยวเราไปแต่งรถก่อนให้ถึง 140 ก่อน แล้วส่วน rep เลเวล 7 เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปแข่งสะสมเอา นะครับ ไปอันนี้ผมขับรถมา ถึงอู่แล้วครับมาเติมน้ำมันเมื่อกี้แป๊บนึง มาเรามาลองแต่งรถกันสวยๆครับ ว้าว ขอโทษนะครับที่ชนเมื่อกี้ อ่าฮะ นี่ ใช้เงิน10,000อันนี้มันจะเพิ่ม power นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอดูก่อนพวกนี้ก่อนนะ นี่คือลดอัตราเร่ง อันนี้เบรก ยังไม่ได้ต้องเลเวล 3 ยาง อันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของการโอ้ มี drift tire มี race tire นะครับ road tire แล้วก็ on road นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยว เปลี่ยนเป็น อันไหนดี อ๋อมันใส่ยาง drift อยู่อ่ะผมใส่ยางธรรมดาแล้วนี่ เพิ่มมาแล้ว1 Drive 10 level 6ถึงจะนั่นได้ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อะไรอ่ะโอ้เป็นซูเปอร์แล้วนะ อันนี้เลเวล 3เดี๋ยวเราแต่งเขาที่ทำแต่งได้ก่อนนะนี่ ใส่เข้าไป 1เป็นแบบสปอร์ตละ ECU ใส่ไปเลย เฮ้ยแต่มันไม่เพิ่มนะ อ๋อเพิ่มอยู่ cooling นี่ไง โอเค แล้วก็เทอร์โบไหมลองดูเทอร์โบเทอร์โบยังเปลี่ยนไม่ได้เทอร์โบต้องนี่เลย โอเคโอเคต้อง rev 7อันนี้ exhaust ครับท่อ เหมือนนึง ใส่เข้าไป เรียบร้อย ทำอะไรได้อีกไหมไม่ได้แล้ว พวกนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อของพิเศษ แล้วถ้าผม ใช่เราต้องไป ถ้าเงินเหลือไหมวะเงินเหลืออีก10,000เอ้ยเราไปแต่งรถดีกว่า เอาสวยๆไปเซฟก่อน มาครับ โอ้โห ขับมาถึงบ้านของเราแล้ว โอ้โห เสียงเป็นไง Enter Garage ไปเลย มา แต่งเท่ ได้เวลาแต่งเท่
How's that car treating you?
พวกนี้เราแ ต่งไปแล้ว
Still in one piece.
Customization body ไป Front นี่เปลี่ยน rim ว่าเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ อ๋อเนี่ยพวกนี้ Discard change ไปก่อนครับ อือฮึนี่ ใส่ยาง BBS พวกนี้ ข้อ สีเท่นะ แต่ว่าผมอะจะเป็นคนแบบก็เรียกว่าถ้าไม่ได้ นี่เดี๋ยว ขออนุญาตทุกคน อ๋อ แต่งลาย แต่งเขาสวยเฉย อู้อย่างนี้เท่ดีนะ Falken คือถ้าเกิดแบบว่ายังไม่ได้แต่งให้มันเท่อะแบบไม่เห็นทรงใหม่ๆ ยังนึกภาพของ เขาเรียกว่านึกภาพของริมไม่ออกนึกของแม็กไม่ออก เพราะนั้นจะขออนุญาตทุกคนนะครับ ขออนุญาตแต่งก่อน เนี่ยมันมีอย่างเงี้ยนี่ตัวนี้มันจะดุดีนะ ชอบหน้าตัวนี้ มันดูซิ่งเดีย แล้วก็ถ้าเกิดใส่ตัวนี้ก็เหมือนไม่ต้องใส่ขนาดละ แต่ว่า body อื่นๆ ถ้าอย่างตัวนี้มันจะเป็นไง เรียบๆดีเนาะ แต่ถ้าเอาแบบ ดุไปแล้วเนี่ยดุไปเลยผมว่าเอาดุไปเลยดีกว่า นี่ เอา splitter ต้องเปลี่ยนอีกเหรอมันมีให้มาแล้วไม่ต้องใส่ โอ้ประหยัดงบไปได้เยอะ 1,500 เอง side skirt ครับ ไปลองดูซิ ดูความเต็มนี้ เล็งๆก่อนเล็งๆมันรับกันไหมไงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเนี้ย หน้านี้มันจะต่ำไปเลยนะ ตัวนี้เหรอ เอาที่แบบนี่ตัวนี้ ดูนะเชฟมันจะแบบ ข้างๆมันออกมาหากันอะ เราผมเห็นทรงนะมันเหมือนเชฟแบบบานออกข้างๆใส่ไป ใส่ไป นะครับ แล้วก็ โอเคท่อ มีท่อที่เล็งไว้ตั้งแต่แรกละคือท่อนี้ นี่ ผมว่าท่อนี้ดุผมชอบ เท่ดีแล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น อ่าฮะ มันลอยเนาะ รถมันดูลอยๆเพราะว่าท่อมันใหญ่แล้วอะ มันต้องให้แบบ นี่ มันดูเท้าๆไปปะวะ อย่างนี้เหรอ โอ้ยได้แม่งเหมือนเฟอร์รารี่นะ ได้ปะ ได้ปะได้ปะ แบบรถเฟอร์รารี่รุ่นเก่าๆอะทรงมันได้เนาะ ผมว่าอันนี้ได้นะ หรือว่าอันนี้ดิ นี่โอ้โหมีคาร์บอนด้วย คาร์บอนตรงท้ายนี่ดู วันนี้เท่อยู่เท่อยู่ อุ้ยรับพอดีเลยเจ๋งใส่ไป หล่อไปเลย สปอยเลอร์ครับ อย่างที่บอกว่าบางทีมันใส่แค่นี้ก็เท่แล้ว เห็นไหม เห็นหรือไม่เห็นไหมครับ โอ้โหดูดิ เท่เดี๋ยวให้หมุนดูช้าๆดูช้าๆ โอ้โห ความเต็มความซิ่งนี้ความซิ่งนี้ ดูเป็นสปอยเลอร์อื่นดิตูดเป็ดนะนี่ตูดเป็ด แต่มันทางเหินหน่อยนะ อ๋อ พวกนี้มัน ใหญ่ไปอะว่าไม่ค่อยเท่ว่ะเอานี้แหละ เอาวันแรกเนี่ยถูกดีด้วย1,000เอง โอ้โหเหลือเฟือครับ tail light ครับ โอ้โหนี่มันต้องสีนี้สีดำ ดำไปเลย เท่จัด เหลืออะไรอีก อ๋อ tail light เหมือนกัน ฮะอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหขยับได้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ เดี๋ยวนะแล้วเดิมมันเป็นยังไงอ๋อเดิมมันจะอ้วนๆพอบานออกงี้โอ้โหแล้วมันดูเพียวลงเนาะ เราแบบไหนเฮ้ยโหเนี่ยตีโป่งออก แต่มันเทอะทะบอกวะ ดูนะข้างหน้ามันก็ตีโป่งออกนะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดใส่ โอ้นี่ Rocket Bunny มันต้องใส่เป็นเซตแบบวะ ไม่นะอันนี้มันดูเทอะทะไปเฮ้ยอันนี้ ได้ปะ เพื่อนๆว่าไง แบบนี้ได้ไหม ไม่เท่เนาะว่าอย่างนี้แม่ง ได้อย่างเงี้ยแม่งดูแบบ ไหนไม่เนี่ยตัวเนี้ยสปิริตเนี้ยเท่ มันดูรับมาแบบไหลๆมาแล้วมาเข้าตรงนี้ เฮ้ยผมเอาวันนี้แหละ บอ เอ๊แต่ว่า ไอ้ตรงท้ายเนี่ยมันแอบ เป็นไงวะ แต่งอะไรได้อีกโอ้เงินเหลือ700โอ้กระจก พี่ กระจกนี้เป็นไงโอ้ไม่ได้เลยวะ ได้เหรอ ไม่ชอบนะผมชอบแบบเดิมมากกว่ามันดูได้ feel แบบ นั่นดิ front fender อ๋อนี่ เมื่อกี้เราใส่ของอะไรก่อนนั่นท้าย โอ้ เมื่อกี้เราใส่ของอะไรของสปิริตเหรอ ของสปิริตใช่ไหมมาเราลองดูของสปิริตก่อนเผื่อมัน match กัน ว้าว เท่เลยนะ เฮียโอ้โหเข้มปัด ต้องเก็บเงินอีก 1,700 ครับ เก็บเงินอีก 1,700 headlight pop-up มันเปลี่ยนสีเอาอันนี้ข้างใน ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งถ้าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม ถ้าของ nissan นี่คืออะไรมันจะเด้งขึ้นเด้งลงเหรอหรือมันยังไงวะ อ๋อนี่หรอ เอ๊ดอ เท่ว่ะ โอ้โหเท่ไปเลยเพราะอันนี้มันเดิมๆมันจะเปิดอยู่แล้วเงี้ยหรอ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ <laughs> นี่ for speed นายได้ลูกค้าว่ะ <laughs> ได้ใจว่ะลูกนี้ เฮ้ยหูฮูดลืมไม่ได้ยังไงวะเนี่ยของดี โอ้แล้วมันยังไงเนี่ยเดี๋ยว โอ้เนี่ยดู โอ้นี่ไม่สวยเลยมันใหญ่ว่ามันเทอะทะไปหน่อย เอาแบบไหนดีครับท่านผู้ชม ผมว่าเนี้ย ขออนุญาตนะขอมองมุมแปลกๆหน่อย มา อันนี้มันเท่ตรงมองด้านหน้าครับแต่ว่ามองจากตรงนี้เท่ไหม มันก็พอได้อยู่แต่มันจะดูลุงลังไปไหมไอ้ลองที่แบบเป็นเซ็กซี่อะไรเงี้ย หรือเพียวๆอย่างเงี้ยดิ แต่อันนี้มันก็จะแบบดูไม่ค่อยต่างจากอันเดิมเนาะเดี๋ยวดูดิ เห็นไหม ใส่มาอันนี้ หน่อยเฮ้ยอันนี้กำลังดีนะ 1,500 เหรอ 1,500 1,500 กับ 1,500 แล้วก็ อันนี้ใช่ไหม สปิริตโอเค 1,700 ช่วยกันจำนะครับทุกคน ครับ 1,500 1,700 ละ 3,250 ละโอ้ window อ่ะ เฮ้ยยาเฮ้ยยาฟิล์มทึบฟิล์มทึบ ใส่ทึบไปเลยรถเรา ใส่ซิ่ง ตำรวจจะได้เรียกบ่อยๆแล้วก็นี่ครับ อภิสัน500 3,750 เข้า แล้วก็ 3,750 เดี๋ยวผมจะใส่สีด้วยผมรู้สึกว่าผมอยากได้สีว่ะ สีแบบเจ็บๆหน่อยเจ็บๆ โหสีแดงดิวะ ต้องสีแดงอยู่แล้วโอ้โหดูดิ ดู โหนี่มันแต่งได้ทีละจุดเลยวะ อันนี้มันใส่อะไรได้บ้าง อ๋อจ้า เราต้องหาโลโก้รถเราก่อนนี่ หรือว่าเราเอาโลโก้ไหนดีวะเฮ้ยมันเปลี่ยนลายได้นี่เห็นไหม ข้างบนเนี่ย เป็นเหมือนโลโก้แก๊งไงโลโก้แก๊ง แล้วชื่อมันแบบไม่ชื่อกดอยู่ อันนี้อะไร Diff Game Diff Raw ไป AR นี่เท่ดีนะ มันคือแก๊งอะไรอ่ะไม่รู้ เย้ Life of Beach ชีวิตติดทะเลครับเอ้ยก็ดูเป็นเราเลยนะ พูดถึง <laughs> ติดเนี่ยใช่ไหมพอเราเสื้อนั่นอยู่แล้วเสื้อทะเลอยู่แล้ว กี่บาทไปนะใส่ไปนะ ฟรีอ่ะพวกนี้ฟรีอ่ะ Destroy Engine เนี่ย เดี๋ยว หาที่มันใส่แล้วมันลงตัวนะ ข้างๆนะมันต้องใส่พวกแบบ ก็เรียกว่าฟอนต์ตัวเล็กๆเนี่ยรถซิ่งมันต้องใส่ เสื้อใส่ญี่ปุ่นไปเลยป่ะ เนี่ย เดี๋ยวมันลั่นไปแล้วมันลั่นไปแล้ว ขยับไปไกลเกินนี่เท่ แต่ว่าผมกำลังเอ๊ะกับอันนี้โอ้โหเป็นไง นี่หรอมัน ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ ต้องแบบนี้ เนี่ยโหเท่ป่ะ เอ้ากดผิดโอ้เวนเอ้ยเล็ง เอาไหนๆก็ผิดแล้วเล็งหาอันใหม่ไปเลย โอ้โหเป็นไง เท่อย่าบอกใคร เป็นไง เอ้าชิบหายแล้วไปใส่ฝั่งฝั่งคนขับปะวะ ถูกแหละเพราะว่าคนขับมันจะอยู่ฝั่งซ้ายอยู่แล้ว ข้างหลังนี้เราใส่เป็นอะไรดี ฮ่อ เท่ไปเลยเฮ้ย ต้องแบบ แต่เต็มมันจะใหญ่เกินไป ใช่ไหม เดี๋ยว มันคือชื่อแก๊งเหรอวะอันเนี้ย มันดูเป็นชื่อแก๊งนะเพราะว่ามันดูแบบ อ๋อมันชื่อแบรนด์เหรอแล้วมีเนี่ย Voltec มีพวกเนี้ย Work เนี่ย เราลองเลื่อนหาดู เราต้องใส่สปิริตไหมเพราะเราใส่ body spirit เยอะอยู่นะ สปิริตอยู่ไหนสปิริตหาสปิริตก่อน ใส่สักหน่อยอุตส่าห์ใส่ของเขาต้องใส่ติ๊กเกอร์เขาหน่อย อยู่ไหนอะ มีลายมังกร จำได้ว่าสปิริตมีมังกร เปาะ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  เปาะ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  เฮ้ยเราเก็บบันนี่เราก็ใส่เราใส่ได้ นี่ ใส่เราเล็กลงมาหน่อย ขึ้นมาอย่างเงี้ยหน่อย ปึ๊บนี่ เข้มพอไหมเข้มพอไหม เข้มพอไหมครับ แบบนี้ไปเลยเท่อย่าบอกใคร Rocket Bunny ครับผู้สนับสนุนของเรา เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเดี๋ยวประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะหาเรามันจะใช้เวลานานเกินไปครับ โหแค่เปลี่ยนเป็นสีแดงเท่านั้นเอง save แรม <laughs> ต้อง save จริงเหรอวะอ่ะ save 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 เอา save ก็ save วะ stance โอ้ทำสูงขึ้นมาหน่อยโหลดเตี้ยไปเลยนี่โหลดเตี้ยไปเลย อะไรอีก เอฟเฟกต์พวกนี้ backfire โอ้คิดเงินนะเด็ โอ้มันคิดเงินหมดเลยอะ Exhaust sound นี่ เอาให้สุดไปเลย ว้าว โอ้โห เท่ไปเลย โถนี่ดู อย่างเท่เดี๋ยวหาตรงกลางนี่ โอ้โหสนั่นชัย สูตรนี้แหละไม่รู้ฟังแล้วชอบ ไม่ลองอันอื่น ใช่เมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ 3,750 ใช่ป่ะแต่ยังไม่ได้ เอา เวละกูลืม ขนาดเดี๋ยว back อีกทีอ้าวได้อยู่เว้ย custom ไหมดูลืมดูนี่ไงลืมดูริม ใช่ ใส่แม็ก nissan มันก็จะแบบ ลองดูหาแบรนด์นี่แบรนด์เราชอบ เห็นโฆษณาแบรนด์นี้บ่อยครับ ใน Facebook เพราะนั้นคือเราจะใส่แบรนด์นี้ มันคือแบรนด์อะไรวะ HRE เมื่อกี้ อุ้ยนี่โอ้โห 1,500 นะ 3,750 บวก 1,500 เป็น 5,250 โอเค เอาว่าเราจะดูยี่ห้ออื่นไปด้วยนะครับทุกคน เราลองซูมออกมาก่อนนี่ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้ ให้มันได้เห็นหน่อยว่า ไอแม็กโอเคโอ้โหเนี่ยไหม เอ้ามันเปลี่ยนแต่ข้างหน้าโอ้โหว่าเปลี่ยนหน้าหลังก็ โอ้โหอันนี้นายไม่ได้ว่ะนี่พอสปีดนายเอ นายทำร้ายว่ะ เอ้ย ไหลๆไปก่อน หาแบรนด์หนึ่งแบรนด์เวิร์กก็ได้อยู่นะแบรนด์เวิร์กนี่ก็ได้อยู่นะ แต่มัน เฮ้ย what เนี่ย what style หรือว่าอ่านถูกแล้ววะ ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าแบรนด์นี้อ่านว่าอะไร น่าจะเป็นภาษาเยอรมันหรือเปล่าครับชื่อ แปลกๆประมาณนี้ ไหนอะมันเป็นยังไงซิมันเป็นยังไงซิ อยากได้ริมใหญ่ๆนะเอาจริงๆแล้วแต่ก็โอเค ถ้า HRE มันตรงนั้นมันโอเคผมก็โอเคแล้วนี่ตัวนี้ 1,500 นะหน้าหลัง ทุกคน บวกอีก 3,000 5,250 บวกอีก 3,000
Car treating you? Still in one piece.
หลังจากที่ผมไปทำการฟาร์มมานะครับก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับทั้งเงินทั้งอะไรก็เบื้องต้นนะครับก็เอามาเปลี่ยนแม็กก่อนเลยนะครับนี่ก็แม็ก HRE ที่เราเล็งไว้ นี่จัดไปแบบแจ่มๆราคา 1,500 ครับฟาร์มมาเผื่อแล้วรอบนี้ ไม่มีพลาดไม่มีพลาด เอ้าเพิ่งสังเกตเห็นเอ้าข้างหลังมันไม่ได้เปลี่ยนเหรอวะเนี่ย เอา อย่างนี้ต้องก็เปลี่ยนเพิ่มมาดิ ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาจัดไป HRE คู่เดิมครับ 1,500 บาท จัดไปคู่ เอ้ามันเปลี่ยนคาลิเปอร์ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้อย่างนี้ก็จัดไปสิดูสักหน่อย เอาเป็น อันนี้กันเอเลดดีกว่า แบรนด์นี้เคยเห็นเขาใส่กันเท่ดีนะบาง ในเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาครับคนไทยอาจจะคุ้นไอ้พวกแบมโบมากกว่าแต่ผมชอบเอเลดนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปลี่ยนเบรกดิสด้วยแล้วกัน มันก็ไม่น่าจะมีความต่างอะไรหรอกแต่ผมว่านั่นมันก็แต่งเอาสวยอันเนี้ยเป็น part แต่งเอาสวยอยู่แล้ว เปลี่ยนเบรกไปแล้วก็ต้องจัดยางเพิ่มสักหน่อย ไอ้ยางพวกนี้มัน ลองเลื่อนๆดูไปก่อนเอาเป็นโตโยต้าเนี่ยแหละเนอแบรนด์คุ้นดีเห็นโฆษณาในเมืองไทยบ่อยๆ แล้วก็ยางมันลายสวยดีแต่ผมชอบนะมีคำว่าโตโยต้าติดอยู่ตรงพวกขอบล้อด้านนอกเนี่ย ทีนี้เราก็ต้องวนมาปรับด้านหน้าด้วยครับข้างหลังจัดไปแล้วจัดเต็มไปแล้วข้างหน้าไม่จัดเต็มได้ยังไงอะ ไปวนไปเอ้วนไปเอ้แต่ว่าข้างไอ้คาลิปเปอร์ข้างหลังมันใส่อะไรตัวเล็กตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวย้อนดูไปแป๊บนึง โอเคเป็นตัวใหญ่เนี่ยแหละเพราะว่าไอ้มันต้องแต่งไม่รู้ต้นมันปกติเขาใส่กันไงสลับกันหน้าหลังเหรอ หรือนี่มันแต่งเอาเท่ไม่รู้นะผมอยากแต่งให้มันเหมือนชีวิตจริงอะแต่ว่าอันนี้ผมใส่เอาให้มันเหมือนกันไปก่อนแล้วกันไม่รู้ อย่างไปแล้วมาต่อที่โป่งด้านนอกนี่ตรงนี้ที่เราคำนวณไว้ ตรงนี้เลยปรับไปครับสปิริตสวยๆแจ่มๆ ต่อไปก็ต้องมาเป็นไอ้นี่เลยไฟ pop-up ไงของ nissan นี่ความจ้าบอยู่ตรงนี้เบิ้ลเครื่องเร่งเครื่องทีหนึ่งสตาร์ทเครื่องก็ pop-up ขึ้นมาเลยสวยๆต่อไปก็ hood ไอ้ที่เราเล็งไว้ที่มันซี่มันน้อยๆหน่อยซี่เยอะๆผมไม่ชอบซี่แบบเนี้ยกำลังดีดี เอ้ามันแต่งทะเบียนได้เหรอเพิ่งเห็น มันก็เรามาเลือกอันนี้ก่อน อะไรวะเลือกเพจ เอาอันเลือกอันนี้แหละฟรีที่เขาให้มาเนี่ยโปรโมท เกมเขาหน่อย Need for Speed Heat นี่ แล้วก็อันต่อไปก็เปลี่ยนฟอนต์ เอาเป็นนี่ Channel เรา BIGMOVE BIGMOVE ย่อตัว BM แล้วก็เลข ชอบเลขนี้ครับ1023 ครับก็เป็นอันจบไปแล้วนะครับกับ คลิปการเอาเจ้า1นี่ฮะ Nissan 180SX นะครับ Type X ปี 96 เอามาแต่งแบบ เรียกว่าก็เต็มแล้วนะสำหรับผมตอนนี้ถ้าแต่งเอาพวกเรื่องความสวยนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ผมปลดล็อกอะใน part ของ ชุดแต่งต่างๆ ก็มีเท่านี้ไม่มีแบบพวก part พิเศษอะไร นะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือ ถ้าคิดว่าอยากมาติดตามช่องผมก็สามารถกด Subscribe นะครับ แล้วเพื่อติดตามดูคลิปใหม่ๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมี คำพูดใดวาจาใดที่ แบบคายหรือว่าไม่ไพเราะสนอหูก็ต้องกราบขออภัยมาที่นี้ด้วย นะครับ ก็ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย